เอาเอาบุกบุกสองพอลูก หลังจากเมื่อวานนี่พาไปทำบุญ ทำบุญมาต่อมากะ พามาเที่ยวเลยเนาะ เด็กหน่อยกันได้มื้อนี้ก็เลยมา ออกแรงงานคือเก่าไอเตอร์มื้อนี้กะมาเฮ็ดเวียกคือเก่าพี่น้องเลยเนาะ โดยก่อนอื่นกะกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะสบายดี เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องคอปเตอร์อีกแล้วมื้อนี้กันเนาะ หลังจากมื้อวานนี้เราไป พากันไปทำบุญพี่น้องเลย เนาะมามื้อนี้ก็มาออกแรงงานมื้อนี้ มาส่วนดินแห่ไว้เนาะ ส่วนดินแห่ที่มันเดือเฮาเฮ็ด อัน เทพื้นไปก่อนแหละพี่น้องเลยส่วนไว้เพราะว่า เมี่ยนแบบนี้มันก็เสียหายก็เลยพากันส่วนเอาไว้ก่อนเนาะหลังจากเฮา บักต้นพร้าวเมื่อวานนี่เนาะ ปูแต่ก็มาบักต่อมาอีกเมื่อเช้านี่พี่น้องไอ้ปูน่ะเนาะ ผมยันว่า อ่ามันสูงโพดก็เลยบักออกสบายดีสองพ่อลูก โดย ได้จักสอบแล้วไอเตอร์ ได้จักสอบแล้ว หลังจากพามาแต่ทำบุญเมื่อวานนี่กับพี่น้องไอเตอร์เพิ่นก็เป็นไข้ หากไข้แน่เนาะเมื่อคืนนี่ก็ไข้ กินยาไปแล้วบริษักยากินยาเอาตอนนี้ก็ไข้แน่แต่พากันมาส่วนขี้ดินแห่กับพ่อเพิ่น ไอเตอร์ก็มาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งมื้อนี้เนาะ ทางต้นพร้าวอันนี้เฮาก็ยังไม่ได้ตัดออกเบิดดอกพี่น้องเลยต่อมันนี่มันก็ ลำมันกันเนาะผู้ หากระตัดได้สองท่อน
แม่ลำมันเบิดเด้อบ่
โอ้
ลำมันได้
ลำอันนี้ได้เลย เอ่อวาซี อ่านั่นพี่น้องเลย วาซีให้ทาง สร้างเนาะสร้างทางทางน้ำก๊อกเพิ่น ทางไหลแหละพี่น้องทางไหลน้ำเนี่ยเนาะแต่เฮากะให้เพิ่นทางน้ำก๊อกให้ก่อน ก็จักสีจังใดพี่น้องเอ้ยแมงเตอร์ว่าจะให้เพิ่นมาทางอยู่หม่องนี้ พองเตอร์เพิ่นว่าจะให้ไปทางอยู่ทางนานพักพุ่น จักจังใด เฮาสีทางเป็นน้ำก๊อกเอาก่อนเนาะพอได้หน่วมมา ให้อัน ใส่นี่แหละพี่น้องเอ้ย โดย
ไปเล่นกันเด้อ
อ้าวยาเลยได้จักสอบแล้วนะ ว่า ได้จักสอบแล้วจะยาเลยโอ้ยลูกชายกับไปป้าพ่อได้บาทนี้ อ่ะสองสี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่สิบหก สิบหกสอบเลยพอได้จังยาแล้วเมื่อยนะ <laughs> เพิ่นพากันเฮ็ดกับพ่อเพิ่นแต่เฮิงเติบได้พี่น้องเลย เดี๋ยวมาช่วยเพิ่นก่อน ที่ได้เอาบ่อม เออว่าต่อเนาะว่าเรื่องน้ำก๊อกก็แล้วก่อนพี่น้องเลย <laughs> ว่าบักต้นพร้าวเลยก็เลยอยากได้น้ำก๊อกมาอยู่ทางนี้พี่น้องเลยเนาะอยู่หมองนี่แหละหมองใกล้ๆต้นบักฮุ่งนี่แหละแม่น้องเตอร์ว่าให้เพิ่นมาเบิ่งพอเพิ่นมาเบิ่งแล้วมือสะมือวานนี่เนาะตอนแรกมือวานนี่หลังจากมาแต่ อ่าวัดพุ่นแหละพากันมาแล้วก็ทางสร้างทางน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นเจาะน้ำเพิ่นพี่น้องเลยเลยมาเบิ่ง เพิ่นบอกว่าอ่า ทาง เป็นน้ำก๊อกหยวมเอาเนาะเฮาใส่มือหยวมเอากะ สี่พันห้าพี่น้องเลย สี่พันห้าแล้วก็ถ้าเฮาใส่ไหลใส่หยังเลยกะ เป็นแปดพันบ่เคยบ่ แปดพันห้าเนาะ เออถ้าเฮาใส่ไหลเลยแปดพันพี่น้องเลยแต่แม่น้องเตอร์ว่าต่อเพิ่นว่าถ้า ใส่ เป็นน้ำก๊อกหยวมน่ะ สี่พันได้บ่วะเนาะต่อเพิ่นแต่เพิ่นก็ยังบ่ได้ตกลงว่าสิเฮ็ดดอกพี่น้องเลยแต่แม่น้องเตอร์ว่าอยากได้อ่าเป็นให้เพิ่น เฮ็ดเป็นอันยวมให้ก้อนเนาะถ้ามีเงินมีคำจังซื้อไหลใส่ไหลน้ำเวลาเฮาเสียบ ใส่พื้นใส่ไฟมันก็ ไหลออกมาเลยนะอันนี้เขาต้องใส่หยวมพี่น้องเลยฮะ ก็เลยอยากอันให้ ใส่อันเป็นหยวมไปก่อนแต่เพิ่นมาเบิ่งแล้วเพิ่นก็ ยังบ่ได้ให้คำตอบเนาะเดี๋ยวฟังเบิ่งมื้อนี้เพิ่นสิมาใหม่บ่หรือจังใดยังบ่เห็นมาอยู่พี่น้องเลย มาเบิ่งใหม่บ่เนาะ หลังจากเฮาบัก ต้นพร้าวหรือว่าเอายอดพร้าวเมื่อแกงเมื่อวานนี่เนาะก็ยังไม่ได้แกงเนาะพี่น้องพากันไปก่อน พากันไปอ่า วัดเนาะไปวัดทำบุญก่อนเมื่อวานนี่ ก็เลยมา เมียนต่อเนาะหกเอื้อพี่น้องเอ้ยหัวก็ยังไม่ได้เฮ็ดเนาะพูนอ่ะ อ่า อันต้นพร้าวหักทับเมื่อวานเนี่ยไปหาตัดไม้มาเฮ็ดหัวอีกก็แม่นง่ายพี่น้องเอ้ย หัวมันก็ ดอกเบิดเลยเดี๋ยวงัวเข้ามา กินเครื่องผลปลูกเนาะเครื่องปลูกของ ฝังอยู่น้ำหัวน้ำแค่นี่ก็ หลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรอยู่พี่น้องเลยอ๋อลมก็แห้งมื้อนี้กันเนาะ เบิ้งเฮ้ยงัวกับคุณอ่ะพี่น้องเลย ไปแซวอยู่ บรรยากาศกระแดดมื้อนี้กะแต่ก็มีลมอยู่เนาะ โดย ไปเดี๋ยวไปชวนอ่า ดินแห่ซอยทั้งพอยเตอร์เพิ่นก่อนเนาะเพราะว่าลายใหญ่ห้างเดี๋ยวเราสิให้ได้พี่น้องเลยถ้าส่วนผู้เดียวเราบัดนี้ลูกชายก็หนีป้าแล้วแหละ ส่วนอีกจักเล็กจักน้อยก็คือสิเบิดเนาะ ใช่ทายเตอร์ไปทางใดเด้ มีฮอตมือกล้องซ้ำบาท แล้วแล้วคันได้เฮียเด้ สวัสดีเด้อพี่น้อง ปล่อยก่อน ทำมาผัดล่มอ่ะดิเนาะ ทำมาล่มแฮะ ตั้งมาสิอ่ะ ตั้ง ระวังมาเพื่อนทางนี้ ทางว่า เป็นเพราะนั้นมันไป ทางไปยาก โอ้ลมแทบ
ตั้งนี่เสื้อแล้วนะ อ่ะใส่เสื้อมาเด็ก สวยอ่ะ จ้างเอานั่งใส่เสื้อมาเล่น ไปสุดจ้ะ
โอ้เดี๋ยวบ่ได้ ใส่อันนี้ จักแล้วยังบ่ได้เฮ็ดหยังแหละชวนสิไว้ขึ้น คอมพิวเตอร์นี้ป้าเดี๋ยวได้ เมื่อย โดย ยังหัว ดีใจหัว ดีใจใช้ลูก ใช้น่ะนี่ใช้ใช้เบิ่ง <laughs> โดยโดย นั่งเจ้าอยู่พี่น้องเอ้ยบัดนี้ ยัง เบิ่งเบิ่งตาเพิ่นเอิ้นยัง ยังลูก ดีชายโอ้ยดินดินอยู่นี่บ่นะ สบายดีป้าลุงเนี่ยลูก ลาดินของเครื่องบ่ โอ้ยมื้อนี้ของเด่นเพิ่นกับพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ มีหยังลูกนี่มีหยังนี่บอกป้าลุงเนี่ย ดอกมะพร้าวบ่ดูนะ ดอกมะพร้าวใช่ดอก ดินอยู่ถ่าเด้อมาเฮ็ดเวียกจังหน่อยแล้วเด้อเด้ออันนี้สิเป็นขี้ดินทรายพี่น้องเอ้ย พากันส่วนไว้อันนี้พอไอเตอร์เพิ่นชวนก็แต่ยังบ่ทันได้แล้วข้าวผู้ใดตัวนี้เนาะ ดินเฮเฮาก็ส่วนไว้อันใดมันเดือก็เก็บเมียนมัดไว้พี่น้องเอ้ย เดือยังอีกอยู่เนาะ นี่ ทางนี้พอไอเตอร์เพิ่นอยากเฮ็ดอันให้ทางน้ำก๊อกนะพี่น้องเอ้ย มองส่วนนั้นว่า นานพักพุ่นเนาะ แม่น้องเตอร์ว่าไปอยากเฮ็ดทางอันว่าบักกุกพร้าวลงเมื่อวานนี้ ไปจังใดฟังเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดน้ำก๊อกเหงือบเอาหั่นแหละ เพิ่นยังบ่ได้มาดอกเพิ่นยังบ่ได้ตกลงว่าเพิ่นสิมาเดี๋ยวรอถ้า ฟังเบิ่ง อ่าถามหมู่เพิ่นอีกก่อนเพิ่นว่าเนาะว่าถ้า สี่พัน กะ สิได้บ่หรือแนวใดโอ้ยลมลมลมอู้บัดนี้ ไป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 มานั่งดินถ่าเด้อแม่ชวนได้ได้แม่สิมา เอาเด้อลูกเด้อ น่ะล่มก็ใส่เสื้อกล้ามใช่ ใส่เสื้อกล้ามได้ด้วย ฮะ เฮ็ดดูได้นั่งเย็บเจือนั่งเย็บเจือเปื้อน แม่ชวนอีกก็เด้อหน่อยนึงเด้อใกล้สิแล้วแล้วพุ่นน่ะพ่อก็นั่งเศร้าเมื่อยอยู่เมื่อยได้ บอกป้าเด้อคนบ่ได้เฮ็ดเวียกกินสปอนเซอร์บัดผู้ชวนขี้ดินเมื่อยบ่ได้กินพี่น้องเอ้ยโอ้ยตาเอ้ยไปดอกระวังนมเด้อ อย่าดอกพลอยเพิ่นยั่วเพิ่นอยู่ น้ำพักข้าป้าได้ด้วยนะอู้ยลมพี่น้องเอ้ยเนาะ บัวลมหนาวออกแล้วดูแลสุขภาพกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นห่วงเป็นใยกันเบิ่งแยงสุขภาพกันแน่ ลมหนาวมากเลยห่วยเลย คำมาคำมายังลมเนาะตอนนี้ก็ประมาณ สองโมงบ่ายสองโมงพี่น้องเอ้ยเกือบสามโมงเลยล่ะเนาะใกล้สิค่ำแหละ ยังเตอร์กับส่วนขี้ดินอ่านั่นกินแห่ไว้ อีกจักเล็กจักน้อยก็พากันเมื่อหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำแหละเนาะใกล้สิค่ำเลย มาส่วนดีกว่าพี่น้องเอ้ยอีกหน่อยนึงประมาณสี่ห้าศอกคือสิเบิดบัดนี้ เศร้าเมื่อยหึงแท้ๆ เป็นจังไดเนี่ยนี่ บอกอาการเบิ่งดู <laughs> อาการเป็นแบบใด
มันขาดเอ็มร้อยกับกระทิง
<laughs> ขาดก็ไปอ้าวน้ำป้าหันแต่ที่จ่ายดอก
ขาดเรื่องที่เท่แน่ ร้อยแล้วหาชื่อหมูสอบสิบห้าพันกับมูมีขายให้ เขามาขายให้ก็รถได้ที่
ขายครับเพิ่นก็ขายเป็นรถด้วยว่าเนาะมันเพิ่นสิว่าว่าเป็นสอบ
เออ
น้ำก็
ใช่ หาขอสู้ด้านสอบก็ได้ ครับ ไปบ้านบ้าน
สอบยังสอบหนึ่งบ่พอทำจักเนาะ โอ้ยเยอะมาก สอบปูนนะเออ มาใช่เป็นประโยชน์เลย สอบสองสามสอบ
ไม่เป็นน้ำไม่ดูปไป
เขาป่วยแล้วมันเป็นยาแช่น้ำลูกเลย หากระสอบมาใส่อีกเด้อ สองสามสองพูดอะ อืม ไอพ่อเอากระสอบมาอีกก่อน มันโทรศัพท์ไทยนี่
บองตัวบองตัวบอง
ยังได้อีกดอก สองสามศอกพี่น้องเลยเนาะ ไป ให้พ่อเอากระสอบมาก่อนผมเรายังมือเอากระสอบอยู่เพื่อนผม กำลังย่างเมื่อไปเอามานั่งถ่ายแล้วไป ถ้าเมื่อยถ่ายก็ไปเอาน้ำให้แม่กินนะ เมื่อยแล้ว เฮ้ยนั่งเช้าเมื่อยก่อนพี่น้องเอ้ย เมื่อยเมื่อย พี่น้องเอ้ยมาเป็นกองหนาก่อนเนาะผมมือกะ มีแต่ปูนพี่น้องเอ้ยสอบปูนเนาะไว้ล่างอยู่ โอ้ย นอนเอ้า ถ้าพอยเตอร์เพิ่นเอากระสอบมาอีกก่อนพี่น้องเอ้ย ยังประมาณอีก สองสามศอกพุ่นแหละเนาะยังบ่เบิดโดย ยัง <laughs> โอ้ยดูก็ได้ ลมพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะ <laughs> เป็นจังไดก็เข้ามาให้กำลังใจแม่น้องเตอร์ได้เด้อ ให้คิดได้แท้ บ่แพ้น่ะก็ย่าให้ให้อย่างนี้ไป สำหรับคลิปนี้สิลาลงแล้วเนาะมาทางถ่าทางคอยเตอร์เพิ่นเอาอัน กระสอบมาให้ก่อนเนาะ ลมอย่าให้พ่อดื้อว่าห้องน้ำไม่ได้ป้าลงให้ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่น้องไอ้พ่อกันคลิปหน้าเนาะเป็นอย่างไรก็กดเบิ่งกดชมคลิปของแม่น้องเตอร์ในเด้อเนาะ
อุ้ยมาหน่อย
ที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาของแม่น้องคอปเตอร์เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะต้องขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ โดยที่สำคัญกับบ่ข้ามโฆษณาอะไรพี่น้องเลยไปแล้วพบกันคลิปหน้าสบายดี บ่สุขุสุขคนอยู่ดีไม่แห้งกันเด้อพี่น้องเอ้ย
น่า
สบายดีป้าลุงบ่ลูก
สบายดีสบายดี
โอ้ยจดกดกดกดบ้างอ่ะโอ้ยว่าแก